はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมครับสู่เกม PHANTASY STAR ONLINE 2 นะครับ และในคลิปข้อมูลเบื้องต้นใน part ที่ 9 นี้ผมก็จะมาสอนถึงวิธีการดูว่าเราจะสวมใส่อุปกรณ์นั้นๆได้ยังไงนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งในคำถามที่มีผู้เล่นหลายคนมาถามกันมากเลยว่าทำไมผมถึงไม่สามารถใช้งานอาวุธตัวนี้ได้ทำไมผมถึงไม่สามารถใส่อุปกรณ์ตัวนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันก็จะมีทั้งอาวุธ unit แล้วก็แหวนนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขที่เราต้องดูด้วยว่าเรามีเงื่อนไขที่ตรงตามอุปกรณ์นั้นหรือเปล่าถึงจะสามารถทำการสวมใส่ได้นะครับ ซึ่งหลักสำคัญเนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือจะเป็นในเรื่องของ status แล้วก็อย่างที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของคลาสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอพูดถึงในเรื่องของ status ก่อนก็แล้วกัน ในส่วนของ status นะครับก็จะมีในส่วนของตัวอาวุธกับตัว unit นะครับ ซึ่งอาวุธกับตัว unit เนี่ยมันก็จะมีการบอกเงื่อนไขอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตรงบรรทัดที่อยู่ข้างล่างในส่วนของ rarity นั่นเองนะครับ ซึ่ง rarity หรือก็คือจำนวนดาวของอาวุธตัวนั้นอย่างเช่นอันนี้จะเป็น rarity 11 ดาวนะครับ แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นบรรทัดที่บอกว่ามันเป็นเงื่อนไขในการถือใช้งานอาวุธ หรือก็ไม่ก็เป็น unit ตัวนั้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะบอกว่ามันต้องการ status ที่เป็นสาย S Attack ทั้งหมด 600 หน่วยนะครับ ตรงส่วนเนี่ยมันจะมีการบอกว่าอาวุธอันนี้ต้องการ status อะไร ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้บอกว่าต้องการ status ที่เป็นในส่วนของค่า DEX แล้วก็ถามว่าเป็นอันนี้ล่ะ อันนี้ก็บอกว่าต้องการ status ที่เป็นในส่วนของสาย R Attack อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเลขที่อาวุธตัวนี้ต้องการ อย่างเช่นอันนี้ต้องการสาย S Attack 600 หน่วยนะครับ แล้วในส่วนของตัวละครเราล่ะ ในส่วนของตัวละครของเรานะครับ ก็ขอให้ดูที่วงเล็บข้างหลังตรงส่วนนี้นะครับ ในวงเล็บตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวเลขบอกอยู่ด้วย ซึ่งตัวเลขขนาดนี้ก็คือจะเป็น status ของตัวละครของเรานะครับ อย่างเช่นอันนี้บอกว่าต้องการ status สาย S Attack เนี่ย 600 หน่วย แต่ว่าผมมีอยู่ 774 ซึ่งมันเยอะกว่า หมายความว่าอาวุธอันนี้จะเป็นอาวุธที่ผมสามารถใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถามว่าเป็นในส่วนของตัว unit ล่ะ ในส่วนของตัว unit ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นอันนี้บอกว่าต้องการ status ที่เป็นค่า DEX เนี่ย 520 หน่วย แล้วผมมีอยู่ 571 ซึ่งเยอะกว่าก็เลยสามารถสวมใส่ unit ตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าบาง unit เนี่ยก็อาจจะไม่เอาค่า DEX อาจจะไปเอาค่าอื่นนะครับ อย่างเช่น unit ตัวนี้ unit อันนี้นะครับบอกว่าต้องการ status ที่เป็นสาย S Def หรือก็คือพลังป้องกันสาย S เนี่ยทั้งหมด 570 หน่วย ซึ่งผมมีอยู่ 749 ก็เลยจะสามารถสวมใส่ unit ตัวนี้ได้ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการดูเงื่อนไข status ของแต่ละอาวุธแต่ละ unit ตัวนั้นนะครับว่ามันต้องการ status อะไรและต้องการเท่าไหร่ประมาณนี้ แต่ว่าคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าหากว่า status ของเราไม่ถึงเนี่ยเราจะเพิ่มมันได้ยังไงนะครับ ซึ่งวิธีการเพิ่ม status นะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นเลเวลของตัวผู้เล่นนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าเลเวลเรายิ่งสูงเนี่ยมันก็จะมีการบวกเพิ่มในส่วนของ status อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่เลเวลยังไม่ตันเนี่ยก็ขอให้ไปเก็บเลเวลกันก่อน จะได้สามารถสวมใส่อุปกรณ์ตัวที่แบบต้องการ status ที่แบบสูงๆได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวช่วยอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ Mark นั่นเองนะครับ Mark หรือก็คือตัวที่แบบเป็นหุ่นยนต์ลอยไปลอยมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ผมเคยสอนเอาไปในคลิปข้อมูลเบื้องต้นแล้ว ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ซึ่งในส่วนของ Mark นะครับ เราก็เปิดหน้าเมนูขึ้นมา แล้วก็เลือกหัวข้อด้านซ้ายสุด แล้วก็เลือกหัวข้อย่อยที่เป็นอันที่ 3 นะครับ หัวข้อมากุ แล้วก็ในส่วนของ Mark นะครับ ในส่วนของตัว item ที่เราให้กับมันไปเนี่ย มันก็จะมีการเพิ่ม status ที่แตกต่างกันไป ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้บอกว่ามันจะเป็น Mark ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เป็น Mark ที่มีการบวกพลังโจมตีสาย R Attack เนี่ยถึงเลเวล 200 หรือก็คือเพิ่มไปเลย 200 หน่วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูอาวุธของผมกันสักหน่อยนะครับ อาวุธที่ผมถืออยู่นะตอนเนี้ยก็คือจะเป็นอาวุธปืนคู่อันนี้นะครับ อาวุธปืนคู่อันนี้นะครับบอกว่าต้องการ status ที่เป็นสาย R Attack 900 หน่วยเลย ซึ่งก็จัดว่าเป็นอาวุธที่แบบ m e d i t y ค่อนข้างจะสูงมาก ก็เลยจะมีการใช้ status ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ผมมีอยู่ 1,036 หน่วย แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำการถอด mark ล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมี status เป็น 1,036 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ mark เนี่ย มันมีการบวกเพิ่มให้ 200 หรือก็คือถ้าหากผมถอดมันออกไปเนี่ย หมายความว่าผมจะโดนลบลงไป 200 ในส่วนของ status ที่เป็นค่า R Attack นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบถอดกันหน่อยสิ ถอดออกไปปึ๊ก ก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับว่า ตอนนี้มี item ที่แบบไม่ตรงตามจุดประสงค์ มันก็เลยมีการหลุดออกไปนะครับทีนี้เราก็กลับไปดู item กันอีกครั้งหนึ่ง ไปดูที่อาวุธตัวเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าอาวุธอันนี้มันเป็นอาวุธที่เมื่อกี้เนี่ยมันยังเป็นสีที่แบบว่าผมยังสามารถใส่ได้อยู่เลย แต่ว่าตอนนี้ผมไม่สามารถทำการถืออาวุธตัวนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของ status เนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของในวงเล็บนั้นของเรานั้นมีการลดลงไปนั่นเอง เพราะว่าผมได้มีการถอด mark ออกไปนะครับ คือในส่วนของ mark เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่แบบเป็นการเพิ่มในส่วนของ status ได้ ซึ่งตัวส่วนนี้ก็จะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ในส่วนของ status นะครับ วิธีการดูง่ายๆเลยเนี่ย ขอแค่ให้ตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บนั้นมากกว่าตัวที่อยู่ข้างนอกก็พอแล้วนะครับถึงจะสามารถทำการสวมใส่ได้ ซึ่งอย่างเช่นอาวุธอันนี้นะครับ มันต้องการ status ที่เป็นสาย R Attack เนี่ย 730 แล้วผมมี 836 ซึ่งมันเยอะกว่า เท่านี้ก็สามารถทำการสวมใส่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นชิ้นนี้ล่ะ ในส่วนของชิ้นนี้นะครับ จะเป็นอาวุธ Partisan ซึ่งมันบอกว่าต้องการ status ที่เป็นค่า S Attack เนี่ย 730 หน่วย แล้วผมมีอยู่ 774 ซึ่งผมมีเยอะกว่าเงื่อนไขใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไม่สามารถใช้งานได้นั่นก็เพราะว่ามันจะเป็นเงื่อนไขอย่างที่ 2 ก็คือจะเป็นในเรื่องของคลาสนะครับ ซึ่งแต่ละคลาสนะครับ มันก็จะมีการใช้งานอาวุธที่แบบแตกต่างกันไป ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยขอให้ดูที่อาวุธตัวนั้นๆนะครับว่ามันมีเงื่อนไขที่แบบเป็นในส่วนของคลาสไหน อย่างเช่น อาวุธอันนี้นะครับ ตรงด้านขวาตรงเนี้ยมันจะมีตัวเลขที่แบบเป็น 1 2 แล้วก็ 3 ใช่ไหมครับ ให้เราไปดูที่หัวข้อที่ 2 ตรงส่วนนี้ก็จะมีการบอกนะครับว่ามันเป็นอาวุธที่ต้องการ status เท่าไหร่ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะมีการบอกได้ว่ามันต้องการคลาสอะไรที่จะสามารถใช้งานอาวุธตัวนี้ได้นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยมันมีการบอกว่ามันต้องการคลาสที่เป็น class hunter ถึงจะสามารถใช้งานอาวุธตัวนี้ได้ ซึ่งคำว่า class hunter ในที่นี้นะครับ มันจะนับเฉพาะ main class หรือคลาสหลักที่เราเล่นเท่านั้นนะ ถ้าหากว่าเราเลือก hunter ไปเป็น subclass เนี่ย ก็จะไม่สามารถใช้งานอาวุธตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งแต่ละอาวุธก็จะมีการใช้งานคลาสที่แบบแตกต่างกันไป อย่างเช่นอันนี้ อาวุธอันนี้นะครับ มันจะเป็นอาวุธ Twin Dagger ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ อาวุธ Twin Dagger จะเป็นอาวุธที่ใช้งานได้เฉพาะในส่วนของ class fighter แต่ว่าอาวุธอันนี้เป็นอาวุธที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึง เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ใช้งานได้ถึง 3 คลาสเลย ก็คือจะเป็น class Hunter Fighter แล้วก็ class Browser นั่นเองนะครับ แล้วก็ถามว่าเป็นอาวุธแบบใช้งานได้ทุกคลาสล่ะก็คือจะเป็น Gunslash นะครับ ในส่วนของอาวุธ Gunslash นะครับ จะเป็นอาวุธที่มันเป็นอาวุธเซนคุราสุหรือก็คืออาวุธ all class นั่นเองนะครับ หมายความว่าต่อให้เราเล่นคลาสอะไรก็ตามเนี่ย เราก็สามารถใช้งานอาวุธตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็น unit ล่ะ ในส่วนของ unit นะครับ ไม่มีการจำกัดในเรื่องของคลาสนะ ขอแค่ status ถึงเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีในเรื่องของแหวนเข้ามาด้วย ในส่วนของแหวนนะครับ มันจะมีเงื่อนไขในการใส่เนี่ยที่แตกต่างกับตัว unit แบบตรงกันข้ามกันเลยนะครับ ในส่วนของตัว unit นะครับ มันต้องการเงื่อนไขที่เป็นในส่วนของ status เท่านั้น ไม่สนใจเรื่องของคลาสเลย แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของแหวนเนี่ย มันจะไม่สนใจในเรื่องของ status แต่สนใจในเรื่องของคลาสแทนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะในส่วนของแหวนที่เป็นข้างขวาหรือก็คือแหวน R นั่นเองนะครับ อย่างเช่นแหวนวงนี้ แหวนวงนี้นะครับจะเป็นแหวน R C Strike นะครับ แหวนวงนี้นะครับเป็นแหวนที่จะมีการระบุด้วยว่า ถ้าหากเราเล่น Main Class หรือ Sub Class เป็น Class Fighter ตรงส่วนนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Class Fighter เราจะไม่สามารถทำการสวมใส่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมเล่นเป็นคลาส Gunner Sub Fighter ซึ่งผมเป็น subclass เนี่ยมันเป็น Fighter ไง ผมก็เลยจะไม่สามารถใส่แหวนวงนี้เข้าไปได้นะครับ คือในส่วนของแหวนเนี่ยไม่มีการสนใจ status แต่ว่ามันจะต้องไปดูในเรื่องของคลาสนะครับว่ามันมีเงื่อนไขที่เป็นการระบุในเรื่องของคลาสที่แบบไม่สามารถใช้งานได้ไหมประมาณนี้นะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นวิธีการดูนะครับว่าเราจะสวมใส่อุปกรณ์นั้นได้ยังไง หลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของ status วิธีการดูง่ายๆก็คือขอแค่ให้ตัวเลขในวงเล็บตรงส่วนนี้มากกว่าตัวข้างนอกก็สามารถสวมใส่ได้แล้ว แล้วก็มาดูในเรื่องของคลาสนะครับว่าอาวุธอันนี้มันจะสามารถใช้งานได้เฉพาะกับ main class คลาสไหนบ้าง อย่างเช่นอันนี้เป็น class Hunter อันนี้ก็จะมีเป็น 3 คลาสบ้าง บางอาวุธก็อาจจะเป็นอย่างเช่น class Bouncer กับในส่วนของคลาสเอทวารุอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวส่วนเนี่ยจะบอกเป็นในรูปของสัญลักษณ์ อันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าสัญลักษณ์อันเนี้ยมันเป็นในส่วนของคลาสไหนประมาณนี้นะครับ unit นั้นไม่สนใจเรื่องคลาสสนใจแค่ status ส่วนแหวนนั้นจะเป็นแค่แหวน R เท่านั้นที่จะมีเงื่อนไขที่ระบุว่าแหวนของคลาสไหนจะไม่สามารถใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการดูในเรื่องของ status แล้วก็ในเรื่องของคลาสกับเงื่อนไขในการสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ถามว่าใครที่ได้แบบไปลง patch อังกฤษเนี่ยก็น่าจะอ่านได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับว่าอาวุธอันนี้ unit อันนี้นั้นมีการบอกว่าต้องการ status อะไรก็สามารถตรวจสอบจากตรงนี้ หรือว่าดูที่หน้าที่ 2 ของตัวอุปกรณ์นั้นๆก็ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน